The Power of Storytelling for Leaders.
พลานุภาพแห่งการเล่าเรื่องกับเฮียวิทย์ ดรวิทย์ สิทธิเวคิน เล่าเรื่องธุรกิจอย่างไร ให้เข้าไปอยู่ในใจผู้ฟัง ให้การสื่อสารพาคุณบรรลุเป้าหมาย ในฐานะนักเล่า พนักงาน ผู้บริหาร และผู้นำองค์กร คอร์สออนไลน์ เฉพาะการซื้อผ่านพาร์ทเนอร์วณิพกลดราคาไปกว่าครึ่ง คลิกคำอธิบายใต้วิดีโอ
ซีจูป้าหวางเสียท่าให้กับหานซิ่นแทบเอาตัวไม่รอดครับดีที่ได้คนของฟั่นเจิงมาแก้เอาไว้ได้หานซิ่นเองแม้ว่าตามมาแต่ก็ไม่คิดที่จะตามต่อครับเพราะว่ารู้ว่ามันมีคนรู้ถึงการเคลื่อนทัพเขาถึงเพียงนี้เนี่ยแสดงว่าฟั่นเจิงเองก็ต้องมีแผนรองรับทัพของเขาอยู่แล้วจึงไม่ฝืนตามต่อครับการข้างหน้าอาจจะเสียมากกว่าได้ซีฉูป้าหวางกลับมาปรึกษากับฟั่นเจิงฟั่นเจิงออกความเห็นว่าอยากจะให้ไปสานสัมพันธ์กับเว่ยเป้าดึงเอาเว่ยเป้ามาทำงานให้อีกครั้งเพราะว่าเว่ยเป้าเองเคยได้รับความไว้วางใจจากฮั่นหวางให้เป็นแม่ทัพมาตีเมืองเผิงเฉิงแทนหันซิ่นแต่ก็พ่ายแพ้กลับไปและครั้งนั้นเนี่ยได้บาดหมางกับหลิวปังเพราะว่าหลิวปังเนี่ยด่าทอจนเสียหายไปทั้งอายทั้งเจ็บทั้งโดนด่าเสื่อมเกียรติจึงกลับไปที่ผิงหยางตั้งแข็งเมืองอยู่ไม่เคยเข้าไปเข้าเฝ้าฮั่นหวางอีกเลยดังนั้นฟั่นเจิงจึงให้เซี่ยงหวีไปสานสัมพันธ์กับเว่ยเป้านั่นเองครับ หมายที่จะให้ทัพหานซิ่นลงไปตีที่ผิงหยางตนเองจะได้วกกลับขึ้นไปตีสิงหยางแล้วก็ต่อด้วยเสียนหยางตามลำดับพระเจ้าซีฉูป้าหวางก็เห็นชอบกับความคิดของฟั่นเจิงจึงกล่าวว่าใครเล่าจะไปเกลี้ยกล่อมเว่ยเป้าได้บ้างเซี่ยงป๋อจึงบอกว่าในเมืองเสียนหยางนั้นข้ามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นหมอดูนามว่าสุยฟู่ดูลักษณะให้ทุกชนชั้นยันเจ้าเมืองข้าพเจ้าจะฝากหนังสือไปถึงสุยฟู่ให้ไปเกลี้ยกล่อมเว่ยเป้าเองพระเจ้าซีชูป้าหวางเห็นด้วยจึงให้เซี่ยงป๋อนั้นเขียนหนังสือไปถึงสุยฟู่ซึ่งเป็นเพื่อนกันครับ สุยฟู่นั้นอยู่ที่เมืองผิงหยางครับได้รับหนังสือที่เซี่ยงป๋อฝากมาก็คิดว่าคงเป็นโอกาสที่ตนเองจะได้ไต่เต้าขึ้นเป็นโหรหลวงสักทีหนึ่งเพราะว่าเซี่ยงป๋อนั้นเป็นขุนนางใหญ่ของพระเจ้าซีฉูป้าหวางคิดจะทำการเอาใจซีฉูป้าหวางให้เห็นผลงานอย่างชัดแจ้งในครั้งนี้ครับเมื่อถึงเวลารุ่งเช้าสุยฟู่ได้ไปเข้าเฝ้าเว่ยเป้าณที่ออกขุนนางเว่ยเป้าเห็นสุยฟู่มาก็ยินดีนักจึงถามว่าเรากำลังจะคิดให้ท่านมาดูลักษณะอยู่พอดีท่านจงช่วยวิเคราะห์ลักษณะในตัวเราเถิดจะดีร้ายประการใดสีฟู่นั้นรับงานมาครับมีความยินดีจึงชวนให้เว่ยเป้านั้นออกไปนั่งในที่ที่สว่างปลอดโปร่งด้านนอกชายคาเมื่อนั่งลงแล้วจึงเห็นว่าสีหน้ามีเส้นโลหิตผิดปกติธาตุไฟธาตุดินธาตุลมธาตุน้ำไม่อยู่ในร่องในรอยจึงคิดว่าเว่ยเป้านั้นถึงการจะเสียทีแต่ครั้นจะพูดไปเช่นนั้นจะไม่สมความคิดที่คิดไว้ ที่จะเอาใจซีสู่ป้าหวางจึงบอกกับเว่ยเป้าว่าข้าดูเส้นโลหิตของท่านนั้นมีสง่าราศียิ่งนักนานไปจะต้องตำราผู้ที่เป็นใหญ่มีบุญหนักศักย์ใหญ่ในแผ่นดินทำการศึกที่ใดก็ย่อมมีชัยชนะเว่ยเป้าได้ฟังก็ยินดีครับบอกว่าเราเองก็คิดที่จะตั้งตนเป็นใหญ่อยู่ช้านานแล้วท่านพูดดังนี้ถูกใจเรานักเว่ยเป้าดีใจมากจึงเชิญให้สี่ฟู่นั้นไปดูนางเป่าโฮซึ่งเป็นภรรยานะครับนางเป่าโฮเป็นภรรยาก็เดินออกมาให้สี่โฮนั้นให้สี่ฟู่นั้นได้ดูลักษณะสี่ฟู่ครั้งนี้ไม่ได้รับงานมาครับทายไปด้วยความสัตย์จริงทายไปด้วยความสัตย์จริงเพราะว่าลักษณะของนางเป่านั้นต้องลักษณะผู้ที่จะเป็นอัครมเหสีบุญหนักศักดิ์ใหญ่เว่ยเป้าได้ฟังก็ดีใจครับถ้านางเป็นมเหสีแล้วข้าก็คงเป็นฮ่องเต้นะสิจะเป็นใครไปได้ก็จัดผ้าแพรอย่างดีมอบให้กับหมอดูสี่ฟู่เป็นอันมากครับเว่ยเป้าได้ฟังคำทำนายของหมอดูดังนั้นก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะตั้งตัวขึ้นเป็นใหญ่จึงเรียกเอาโจซูต้าฝูขึ้นมาปรึกษาว่าแต่ก่อนเราไปพ่ายแพ้ให้แก่ซีฉูป้าหวางที่น้ำซุยซุยเสียไพร่พลเป็นอันมากพระเจ้าฮั่นหวางนั้นก็ด่าทอเราจนเสื่อมเกียรติมาครั้งนี้เราแค้นเคืองนักได้ข่าวว่าซีฉูป้าหวางจะยกไปตีสิงหยางเราจึงคิดว่าจะซ่องสุมกำลังพลถึงนับว่าจะเป็นชายถือนิ่งนอนใจอยู่เช่นนี้ไม่นานหันสิ้นก็จะยกเข้ามาตีเมืองเราเป็นแม่นมั่นเราควรชิงลงมือก่อนเข้าตีสิงหยางและเสียนหยางตามลำดับทำให้แผ่นดินกลายเป็นสามก๊กขึ้นมาอย่าให้เล่าปี่โจโฉซุนกวนได้เกิดขึ้นมาเถิดสามก๊กที่แกคิดก็คือว่ามีเว่ยเป้ามีหลิวปังแล้วก็มีเซี่ยงวีนั่นเองนะครับท่านจะคิดเห็นประการใดโจซูจึงบอกว่าท่านอย่าพึ่งน้อยใจไปท่านไม่เห็นความดีของฮั่นหวางหรือฮั่นหวางเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีแก่ราษฎรทั้งไพร่พลเมืองต่างๆก็เข้ากับฮั่นหวางเป็นอันมากฝีมือทหารก็มีฝีมือดีกุนซือนี้ก็มีสติปัญญาดังเทพยดาลงมาทำศึกเองแม้นท่านนำกำลังพลไปเสียตั้งสามสิบหมื่นที่ซุยซุยนั้น ฮั่นหวางก็เพียงแต่ด่าแต่ไม่ได้เอาโทษท่านเลยหนำซ้ำยังปล่อยให้ท่านเนี่ยกลับมาเป็นเจ้าเมืองผิงหยางดังเก่าจะหาใครที่ประเสริฐเลิศเลออย่างฮั่นหวางถึงเพียงนี้ท่านอย่าเพิ่งคิดแข็งเมืองขึ้นเลยเว่ยเป้าโกรธครับบอกว่าข้าจะตั้งตัวเป็นใหญ่บุญญาวาสนาก็มีพร้อมอยู่แล้วท่านมาพูดจาทัดทานเช่นนี้ท่านเป็นพวกเดียวกับฮั่นหวางอีกแล้วหรือสีฟูนั้นดูลักษณะเราต้องการที่ได้เป็นเจ้าแผ่นดินเป็นมั่นคงทั้งภรรยาของเรานั้นก็ดวงดีได้ได้เป็นอัครมเหสีใครเล่าจะไม่คิดณเวลานี้โจซูนั้นก็ จึงบอกว่าถ้าท่านจะเชื่อสีฟูก็ตามแต่ท่านเลยเว่ยเป้าได้ฟังโจซูว่านั้นก็โกรธครับก็ถอดเอาโจซูนั้นออกจากที่ขุนนางให้เป็นไพร่ดังเดิมหลังจากนั้นก็ไม่มีใครที่จะกล้าทัดทานเว่ยเป้าได้อีกเว่ยเป้าตั้งซ่องสุมกำลังพลได้กำลังพลประมาณหนึ่งแสนเศษครับแล้วก็ตั้งให้จื้อฉางนะครับใน ฉบับต้นฉบับแปลนั้นชื่อว่าติดเตียงนะชื่อไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าใดนักให้จือฉางเป็นที่ปรึกษาให้ปัวจือต้าเจี้ยงเป็นแม่ทัพใหญ่นะครับแล้วก็ให้เฟิงจิ้งเป็นนายทหารม้าให้เสี่ยงทา หรือว่าห้างแทะเนี่ยเป็นนายพลทหารราบแล้วเว่ยเป้ายกทหารมาตั้งที่ด่านผิงหยางกวนซึ่งเป็นด่านชั้นนอกมีหนังสือไปถึงพระเจ้าซีฉู่ป้าหวางพระเจ้าซีฉู่ป้าหวางก็มีความยินดีว่าเว่ยเป้านั้นแข็งแล้วฮั่นหวางแจ้งว่าเว่ยเป้าตั้งแข็งเมืองก็หัวเราะบอกว่าไอ้เว่ยเป้าคนนี้มันดีแต่ปากหัวเมืองทั้งปวงจะได้ดูเยี่ยงอย่างว่าแข็งเมืองขึ้นมาจะได้เป็นเช่นไร คือถ้าได้ดูในตอนที่แล้วแล้วเนี่ยพวกอาจารย์จือฝางพวกลี่สือฉีเนี่ยก็ได้บอกลักษณะของเว่ยเป้าไว้แล้วว่าชอบคำยกยอชอบดีแต่ปากเป็นคนประเภทนี้เมื่อใครไปยกไปยอเนี่ยก็จะดีใจนึกกำเริบใจได้โดยง่ายครับครั้งนี้ฮั่นหวางจึงไม่ได้เกรงกลัวเว่ยเป้าอีกต่อไปลี่ซือฉีซึ่งเป็นที่ปรึกษาจึงบอกกับฮั่นหวางว่าหากพระองค์จะยกทหารลงไป ตีเว่ยเป้าตอนนี้ทหารที่เพิ่งจะเสร็จศึกมาก็ยังเหน็ดเหนื่อยอยู่ซึ่งจะยกไปก็ลำบากนักข้าพเจ้าจะขอให้ยืดเวลาไปอีกสักพักหนึ่งก่อนซึ่งระยะเวลานี้ข้าพเจ้าจะขอเดินทางไปเล้าโลมดูท่วงทีพูดจาเกลี้ยกล่อมให้เว่ยเป้านั้นกลับมาขึ้นแก่ท่านอีกครั้งหนึ่งเกลือกว่าเว่ยเป้าจะรู้ตัวสำนึกผิดจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองทักแคล้วทหารมากนักพระเจ้าฮั่นหวางก็เห็นชอบด้วยครับก็อย่างน้อยก็ได้เป็นการประวิงเวลาไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับก็ให้ลี่ซือฉีซึ่งเป็นกุนซือเฒ่าคนแรกของหลิวปังเนี่ย งานหลักของแกก็มักจะเป็นการเดินทางไปเกลี้ยกล่อมเดินทางไปสานสัมพันธ์ในดินแดนแคว้นต่างๆแล้วก็ได้เมืองต่างๆมาเยอะเป็นนักต่อนักแล้วครับงานนี้ลี่ซือฉีแค่ปรากฏหน้าไปที่ผิงหยางทุกคนก็รู้แล้วว่าฮั่นหวางใช้ให้มาเกลี้ยกล่อมเว่ยเป้าบอกว่าถ้าท่านจะมาเกลี้ยกล่อมก็พูดไปได้เลยเรารอฟังอยู่ลี่ซือฉีบอกว่าโบราณว่าไว้คิดการทั้งปวงนั้นก็ให้คิดการให้แน่นหนักให้ละเอียดดูก่อนท่านเห็นหรือไม่ว่ากราฟชีวิตของฮั่นหวางนั้นแม้ว่าจะอยู่จุดต่ำสุดแต่กำลังพุ่งแรงขึ้นในทุกเมื่อเชื่อวันหากแต่ซีฉูป้าหวางนั้นมีแต่จะถดถอยแม้ว่ากำลังทางการรบจะแข็งขันสักปานใดแต่ก็ยังพ่ายแพ้ให้กับหานซิ่นเว่ยเป้าจึงบอกว่าครั้งก่อนเราแพ้ศึกฮั่นหวางด่าข้าเป็นข้อหยาบช้าได้ความอัปยศต่อทหารนักเราก็นับเป็นชายผู้หนึ่งจะหวังพึ่งผู้ใดนั้นเราหาต้องการไม่ท่านอย่าว่าให้ป่วยการเลยเราขี้เกียจฟังถึงท่านจะไปปลุกเอาซูฉินขึ้นมาตั้งแต่ครั้งแผ่นดินเลียดก๊กเนี่ยมาพูดกับเราเราก็จะไม่กลับไปหาฮั่นหวางลี่ซือฉีได้ฟังว่าขนาดซูฉินยังโน้มน้าวให้เว่ยเป้ากลับไปไม่ได้ตนเองเป็นใครจึงกลับไปยังเสียนหยางเล่าความให้ฮั่นหวางฟังทุกประการนั่นเองฮั่นหวางได้ฟังจึงถามลี่ซือฉีว่าเว่ยเป้าคิดจะตั้งตัวเป็นใหญ่นั้นตั้งอยู่ผิงหยางนั้นแล้วให้ใครเล่าเป็นแม่ทัพบ้างลี่ซือฉีบอกว่าให้ปัวจือเป็นแม่ทัพใหญ่บังคับทหารเป็นกองสิทธิ์ขาดฮั่นหวางจะบอกว่าปัวจือนั้นเป็นลูกเล็กเป็นเด็กยังปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมที่ไหนจะคิดการใหญ่ได้ จึงถามต่อไปว่าแล้วใครเล่าเป็นนายพลทหารม้าลี่สือฉีบอกว่าเป็นเฝิงจิ้งนายทหารม้าฮั่นหวางจึงว่าอ๋อไอ้เฝิงจิ้งนั้นเป็นลูกของไอ้เฝิงอูขุนนางตั้งแต่ครั้งของพระเจ้าจิ๋นซีฮ่องเต้เฝิงจิ้งเป็นคนเฉลียวฉลาดอยู่ก็จริงแต่สู้ก้วนยิงของเราไม่ได้ ฮั่นหวางถามต่อไปว่าแล้วใครเล่าที่คุมทหารเดินเท้าลี่สือฉีบอกว่าเป็นเสี่ยงทานายทหารเดินเท้าผู้ใหญ่ฮั่นหวางจึงบอกว่าเสี่ยงทานั้นฝีมือต่ำเตี้ยเลี่ยดินในทหารเดินเท้าความคิดนั้นสู้ทางด้านของเฉาเซินของเราก็ไม่ได้ถ้าจะปะทะกันนั้นเห็นจะชนะแต่ฝ่ายเดียวฮั่นหวางจึงสั่งให้หันซินเป็นแม่ทัพเฉาเซินเป็นนายทหารเดินเท้ากวนยิงเป็นนายทหารม้าคุมทหารเลวคนละสิบหมื่นรวมเป็นยี่สิบหมื่นยกไปกำจัดเว่ยเป้าแล้วก็ทั้งสามนายรับคำสั่งบัญชาออกไปจัดทหารตามคำสั่งรับตราแม่ทัพจากหลิวปังหันซินก่อนไปก็ได้กำชับกับฮั่นหวางว่าข้าพเจ้ายกไปในครั้งนี้เห็นว่าซีฉู่ป้าหวางจะยกมาตีเมืองสิงหยางเป็นมั่นคงหันซินก็ยังรู้ทันทางด้านของฟั่นเจิงอยู่นะครับฮั่นหวางจึงตกใจบอกว่าเออใช่เราก็ลืมนึกไปเห็นว่าเซี่ยงหวีนั้นเพิ่งแพ้กลับไปไม่นึกว่าจะกลับมาตีได้อีกแล้วท่านจะคิดเห็นประการใดจะให้ใครเป็นแม่ทัพได้ ฮั่นหวางตรงนี้ค่อนข้างจะเข็ดแล้วครับว่าเมื่อไหร่ที่ไม่มีหันซินนั้นจะเจ็บตัวอย่างแน่นอนหันซินจึงบอกว่าข้าพเจ้าเห็นแต่หวังหลิงผู้เดียวที่มีน้ำใจสัตย์ซื่อเข้มแข็งนักพอจะต่อกรกับซีฉู่ป้าหวางได้ด้วยตนเองฮั่นหวางจึงว่าแม้หวังหลิงนั้นจะเข้มแข็งเพียงใดแม้ว่าจะเคยหวังหลิงคือคนที่เคยไปแก้เอาตัวของหลิวไท่กงมาครั้งที่ทำให้อิงปู้นั้นต้องพ่ายแพ้กลับไปนั่นเองครับฮั่นหวางบอกว่าแม้หวังหลิงจะเข้มแข็งแต่ว่าแม่ทัพแต่ว่ามารดาของหวังหลิงนั้นถูก ซีฉู่ป้าหวางยึดเอาตัวไว้แล้วหากว่าซีฉู่ป้าหวางเอาความข้อนี้มาขู่ทางหวังหลิงหวังหลิงก็จะทำการได้ไม่เต็มกำลังฝีมือเราจะไม่พ่ายแพ้เอาหรือฮันซินจึงบอกว่าหวังหลิงนั้นน้ำใจหนักแน่นดั่งหินผาความกตัญญูก็มีแต่ท่านอย่าประมาทน้ำใจหวังหลิงไปเลยหวังหลิงนั้นมีความคิดที่หนักแน่นจะไม่พ่ายแพ้ต่อซีฉู่ป้าหวางเป็นอันขาดว่าแล้วก็ลาทางด้านของฮั่นหวางตรงไปยังผิงหยางนั่นเองฝ่ายทางด้านของเว่ยเป้าเมื่อทราบว่าหันซินยกทัพมาก็รีบไปยังตำบลผูป่านเพื่อที่จะชิงเอาริมฝั่งแม่น้ำแล้วก็ทำการชักเอาสะพานขึ้นไม่ให้หันซินข้ามมาได้หันซินยกมาถึงตำบลผูป่านคิดจะข้ามแม่น้ำก็เห็นสะพานนั้นถูกชักไปแล้วก็ได้ประชุมกับนายทัพนายกองถามว่าเมื่อมีการชักสะพานอย่างนี้ท่านทั้งปวงจะเห็นประการใดนายทัพนายกองก็พร้อมใจกันตอบทันทีว่าแล้วแต่หยวนโซ้ยนั่นก็คือว่า หานซิ่นเก่งจนทุกคนเนี่ยคาดหวังว่าออกความคิดเห็นไปเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจหรือว่าอาจจะตื้นเขินเกินไปก็เป็นข้อเสียเหมือนกันและแน่นอนครับหานซิ่นก็ถามไปเพื่อที่จะอยากรู้สติปัญญาของบรรดานายทัพนายกองเท่านั้นหานซิ่นมีแผนอยู่ในใจแล้วครับหานซิ่นได้ยินดังนั้นจึงสั่งให้ก้วนยิงนั้นเป็นที่เป็นทหารม้าเนี่ยที่เป็นนายทหารม้าคุมทหารพากันไปตัดเอาไม้มาทำแพแต่ว่าแพที่หานซิ่นสั่งทำครั้งนี้มีลักษณะพิเศษคือให้แกล้งทำเป็นข้างหน้าเนี่ยเหมือนอย่างเรือเป็นรูปหน้าเรือคือมองจากด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยคือเรือชัดๆแต่จริงๆตรงกลางเนี่ยเป็นแต่เพียงแพไม้เพราะว่าหานซิ่นต้องการที่จะทำการหลอกให้ทางด้านของเว่ยเป้าที่มองมาจากฝั่งตรงข้ามเห็นว่าหานซิ่นกำลังที่จะต่อเรือเพื่อที่จะข้ามแม่น้ำไปนั่นเองเรือของหานซิ่นใช้เวลาทำประมาณสองวันแล้วก็ลอยมาในเวลากลางคืนรุ่งเช้ามาเว่ยเป้าและทหารมองไปก็เห็นเป็นเรือรบจำนวน หนึ่งพัน กว่าลำ ตั้งพร้อมที่จะเดินทางข้ามแม่น้ำมาธงทิวประดับไว้ดุจดังกองเรือจากสวรรค์เว่ยเป้าเห็นดังนั้นก็รีบเกณฑ์เอาทหารเนี่ยมาประจำริมฝั่งแม่น้ำบอกว่า หานซิ่นไม่รู้กลวิธีไม่รู้กลยุทธ์เลยจะข้ามมาเช่นนี้เรายึดตลิ่งเอาไว้แล้วข้ามมาก็เหมือนกับวิ่งเอาตัวมาเผชิญคมหอกนั่นเองเว่ยเป้าระดมกำลังทั้งหมดมาอยู่ที่ริมแม่น้ำครับหานซิ่นนั่งมองการจัดทัพของเว่ยเป้าอยู่ก็หันหน้ามาสั่งให้เฉาเซินนั้นคุมทหาร สองหมื่น อ้อมไปตีผิงหยางผิงหยางก็คือเมืองของเว่ยเป้าที่ปล่อยไว้ข้างหลังพร้อมกับครอบครัวกับทหารที่รักษาไว้แต่เพียงหมวดเพียงกองเท่านั้นครับเฉาเซินคำนับลาคุมทหารออกไปทางเหนือน้ำอ้อมไปตีถึงตำบลเซี่ยหยางเร่งทำแพข้ามแม่น้ำรีบเข้าไปตีเมืองผิงหยางได้โดยง่ายเข้าไปรักษาเมืองอยู่แล้วก็จับเอาครอบครัวของเว่ยเป้านั้นได้ทุกตัวคนครับฝ่ายทหารเว่ยเป้าอยู่รักษาเมืองผิงหยางนั้นหนีออกมาได้ไปรายงานทางด้านของเว่ยเป้าว่าเมืองนั้นแตกไปแล้วแล้วครอบครัวของท่านถูกจับเอาไว้แล้วเว่ยเป้าตกใจครับเพราะห่วงเมียเมียนั้นทั้งสวยแล้วก็ทั้งดวงดีหวังจะเกาะเป็นฮ่องเต้ซะหน่อยเสียเมืองไม่เป็นไรครับแต่เสียเมียนั้นไม่ยอมจึงขึ้นม้าจะพาทหารกลับไปตีเอาผิงหยางคืนขณะนั้นพอหานซิ่นเห็นทัพของเว่ยเป้านั้นเรรวนขึ้นรับสัญญาณว่าผิงหยางแตกแล้วก็สั่งให้ก้วนยิงนั้นดำเนินการข้ามมาถึงค่ายของเว่ยเป้าทันทีก้วงยิงเห็นดังนั้นก็ขับทหารเขาตีทัพเว่ยเป้าเว่ยเป้าทั้งเสียใจทั้งเสียกำลังครับไม่คิดที่จะรบต่อไปทหารก็คิดเช่นนั้นเช่นกันต่างคนต่างที่จะทิ้งอาวุธหนีเอาตัวรอดก้วนยิงเองก็พาทหารไล่ฆ่าฟันทหารเว่ยเป้าล้มตายเป็นเบื่อเว่ยเป้าพาทหารรีบมุ่งไปทางผิงหยางแต่ว่าหานซิ่นวางเอาไว้แล้วหลังจากที่เฉาเซินยึดผิงหยางเอาไว้แล้วก็ได้นำกำลังเข้าตีขนาบทางด้านของ ทัพของเว่ยเป้านั้นขณะที่เว่ยเป้าหนีตัวรอดไปก็พบกับทัพเฉาเซินเฉาเซินจับเอาเว่ยเป้าได้โดยง่ายดายครับฝ่ายทหารสามคนที่ตั้งเป็นแม่ทัพประกอบไปด้วยผัวจือเฟิงจี้เซี่ยงทาสามนายทหารศึกก็ทิ้งทัพหนีเอาตัวรอดครับเฉาเซินกับก้วนยิงให้ทหารล้อมจับเว่ยเป้ามัดเข้าไปให้หานซิ่นหานซิ่นเห็นเว่ยเป้าเข้ามาจึงทักทายว่าอ้าวนั่นคือแม่ทัพที่มาแทนข้าวันนั้นนี่เหตุใดท่านจึงได้คิดน้อยเช่นนี้เข้ากับซีฉู่ป้าหวางเล่าฮั่นหวางได้ไว้ชีวิตท่านถึงเพียงนี้กับโทษแห่งการพ่ายศึกครั้งนั้นเสียทัพสามแสนท่านทำไมจึงไม่คิดที่จะไปลุกโทษแก่พระเจ้าฮั่นหวางหลิวปังเล่าเว่ยเป้าไม่รู้จะตอบยังไงครับก็นั่งอ้ำอึ้งอยู่หานซิ่นจึงส่งให้เว่ยเป้านั้นขึ้นรถที่เป็นคุกเนี่ยรถที่รถคุมขังนะครับส่งไปให้กับฮั่นหวางที่สิงหยางแล้วแต่บุญแต่กรรมท่านเถิด นั่นคือคำพูดของหานซิ่นพูดก่อนจากลาเว่ยเป้าก็เดินทางไปทั้งครอบครัวถูกขังเป็นเฉลยศึกครับเว่ยเป้าไปถึงก็ร้องขอความเมตตาฝ่ายทางด้านของหานซิ่นก็ยกคนเนี่ยเข้าไปยังผิงหยางผู้ที่ต้อนรับหานซิ่นที่ผิงหยางก็คือโจซูนั่นเองโจซูคือคนที่ทัดทานเว่ยเป้าไม่ให้ยกทัพไม่ให้ตั้งตัวแล้วถูกถอดออกจากขุนนาง โจซูนำเอาขุนนางทั้งหลายนั้นออกมาคำนับรับหานซิ่นตั้งให้โจซูเป็นผู้รักษาเมืองผิงหยาง แล้วก็ให้ราษฎรทำมาหากินตามภูมิลำเนาครับมีบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่ว่าเกี่ยวกับตอนนี้นะครับว่าภรรยาของเว่ยเป้าที่ว่าหมอดูดูแล้วจะได้เป็นสนมใหญ่หรือว่าจะได้เป็นอัครมเหสีทำนองเนี่ยนะครับก็คือนางป๋อจีหรือว่าซิ่งป๋อโฮซึ่ง ตามประวัติศาสตร์เนี่ยก็คือหนึ่งในสนมใหญ่ของทางด้านของหลิวปังนั่นเองแต่ที่มาที่ไปที่ได้รับการบันทึกเนี่ยก็หนึ่งในนั้นก็คือเป็นอดีตภรรยาของเว่ยเป้าคนนี้แหละครับซึ่งมีการบันทึกเอาไว้ว่าครั้งที่เว่ยเป้านั้นเข้าไปพบหลิวปังหลังจากที่พ่ายศึกก็ได้ขอความเมตตาขอชีวิตต่อหลิวปังพร้อมทั้งเสนอเอาภรรยาคนนี้แหละครับก็คือคนสวยเนี่ยภรรยาคนสวยเนี่ยให้กับหลิวปังและด้วยความงามของนางเองจึงทำให้หลิวปังเนี่ยชื่นชอบในตัวของนางพร้อมทั้งความเฉลียวฉลาดนางเองจึงถูกกลายเป็นสนมอีกผู้หนึ่งของพระเจ้าฮั่นหวางอดีตสามีของเธอซึ่งก็คือเว่ยเป้านั้นก็รอดชีวิตแต่มีชีวิตอยู่อย่างอัปยศนะครับภายใต้การดูแลของหลิวปังในเมืองสิงหยางและในอนาคตต่อไปทั้งเว่ยเป้าเองก็จะได้ทำงานสำคัญทั้งนางป๋อจือเองก็จะได้ทำงานสำคัญในประวัติศาสตร์เช่นกันนะครับก็นำมาเล่าให้ฟังในอีกแง่มุมหนึ่งที่ ในเส้นเรื่องเนี่ยไม่ได้กล่าวถึงในตอนที่ภรรยาของเว่ยเป้านี้รอดชีวิตได้อย่างไรแต่อย่างไรก็ดีได้ไปหา ข้อความนี้ในบันทึกของ สื่อจี้ก็ไม่ได้มีการบันทึกเอาไว้เท่าที่เห็นนั่นนะครับยังอ่านไม่เจอเพราะพยายามหาในบทประวัติของหลิวปังก็ไม่พบบทประวัติของเว่ยเป้าเองก็ไม่พบไม่ทราบว่าไปปรากฏอยู่ที่ใดเป็นเรื่องที่น่าสนใจเช่นกันแผนการของฟั่นเจิงเป็นจริงนั่นคือหานซิ่นยกไปตีเว่ยเป้าแต่หานซิ่นเองก็รู้ดีว่านั่นคือแผนการของฟั่นเจิงหานซิ่นสามารถเอาชนะเว่ยเป้าได้แต่เมืองสิงหยางนั้นถูกทอดทิ้งไว้ด้านหลังทางด้านของฟั่นเจิงและเซี่ยงหวี่เองจึงมีความเคลื่อนไหวศึกที่สิงหยางที่มีหวังหลิงคอยรับทัพของซีฉู่ป้าหวางนั้นจะเป็นอย่างไรโปรดติดตามกันตอนต่อไปสวัสดีครับ